สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม หลังจากเอาสินค้าไปขายวันหยุดแล้วนะครับก็ได้มาเนื้องัวมาครับบ่ได้มาหลายครับ เนื้องัวมา ร้อยหนึ่งครับผม ร้อยยี่สิบบาทนะครับผมร้อยยี่สิบบาทก็มาสับสิลาบกินจักหน่อยครับผม ลาบจักหน่อยครับ ลาบกินแซ่บๆจักหน่อยครับกับข้าวเหนียวเนาะครับผม นึ่งข้าวเหนียวไว้รอแล้วครับนึ่งข้าวเหนียวไว้รอแล้วนี่ลาบงัวพี่น้อง สับครับผมเฮาสิบ่แบบซอยห่างเนาะครับแบบเฮาสับเอาครับผมเนี่ยผักเฮาก็ จากสวนนะครับผักเฮาจากสวนเฮาครับผักชีครับมาจากสวนครับ มาจากสวนหันผักชีครับผม มาจากสวนเฮาเองนะครับผมต้นหอมก็จากสวนเฮาครับผมหน้าโรงงานเฮานี่แหละครับผม มาหน้าโรงงานเฮาแล้วครับ เอาจากสวนเฮาครับมีผักชีต้นหอมสะระแหน่นี่ครับเฮาปลูกเองครับปลูกเองกินเองครับผมสำหรับวันหยุดเนาะครับมื้อนี้วันหยุดก็ ซื้องัวงัวมาน้อยๆครับแซ่บๆเผ็ดน้อยๆเข้มๆจักหน่อยครับผมน้อยๆเข้มๆพอ กินพอหายอยากเนาะครับผม กินพอหายอยากซื้อเขามามันก็บ่แซ่บครับผมเฮามาลาบกินเองก็ถือแก่เฮาเดี๋ยวปรุงรสแบบใดก็ถือแก่เฮากับสะระแหน่งามๆกับต้นหอมงามๆผักชีงามๆครับผมซอยเข้าไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมซอยเตรียมไว้นะครับ ซอยเตรียมไว้ต้นหอมผักชีครับสะระแหน่ครับผม ผมมีแต่หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์ปรุงนำบ่ทันครับ ปลูกใส่กระถางไว้ปรุงนำบ่ทันพี่น้อง ปลูกใส่กระถางไว้ปรุงนำบ่ทันหอมเปรย์เฮาครับผม ใส่สามอย่างเอาเนาะพี่น้อง ใส่สามอย่างเอา ใส่กระเทียมไปจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวกระเทียมมาทุบใส่จักหน่อยครับ อันนี้เราซอยเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วก็ทุบกระเทียมจักหน่อยใส่กระเทียมจักหน่อยพี่น้องพอถึกกินเนาะ พอถึกกินครับ ใส่กระเทียมเขาจักหน้อยนะครับผมกระเทียมนี่ก็ซื้อเขาผมว่า ช่วงนี้ก็ถูกแน่ครับกระเทียม ช่วงนี้ก็ถูกแน่นะครับกระเทียมถูกแน่นะครับได้หลายอยู่ครับผม ร้อยหนึ่งก็ได้หลายเติบ แต่ว่าก็บ่ได้หลายทำบ้านเฮาดอกสรุปแล้วของก็แพงกว่าบ้านเฮาเด้อครับผมครับแพงก็กินคือเก่าเด้อพี่น้อง แพงก็กินคือเก่านะครับบอกหน่อยตุบๆสับใส่จักหน่อยนะครับสับใส่กระเทียมพอถือกินครับผม พอถือกินก็แล้วสูตรอาหารก็แล้วแต่ไผแต่มันนะครับผม สูตรใครก็สูตรใครนะครับผมสูตรบ่ตายตัวนะครับมักแนวใดก็เฮ็ดไปแนวนั้นนะครับผม ทุกคนก็ คนอีสานเฮาเนาะเฮ็ดลาบมาเคยกินมา แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมาก็เฮ็ดสู่กันกินครับผม เฮ็ดคือเก่านะครับพ่อแม่พาเฮ็ดกินมาก็กินคือกันนะครับคนอีสานเนาะ ครับผม บางคนบ่กินดิบก็อย่า ว่ากันเด้อครับผมบ่กินดิบก็นี่ครับมื้อนี้ก็มาลาบงัวนะครับลาบงัวเดี๋ยวสับเอานะครับผมเฮาบ่ซอยห่างนะครับ เฮาบ่รีบซอยห่างเฮาลาบเอาครับ เฮาฟักละเอียดนะครับผม อืมอันนี้ก็ดีครับผมซื้อมาร้อยหนึ่งเขาก็ต้มเลยครับดีเขาต้มแล้วใส่ขวดน้ำปลาไว้นะครับใส่ตู้เย็นไว้นะครับซื้อมาร้อยหนึ่งครับพวงละร้อยครับผม เขาสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อครับผมใส่บ่ใส่น้ำปลาเนาะน้ำปลามีในบีแล้วนะครับผมเขาใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือจักหน้อยนะครับ เติมด้วยผงนัวพี่น้อง เติมด้วยผงนัวครับ ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะรสชาติไผมันนะครับ ตามด้วยพริกป่นครับผมพริกป่นเขาก็เอามาคั่วเองนะครับผม เอามาคั่วเองนะครับ ก็จัดว่าบ่เผ็ดปานใดครับพริกซื้อเขามาถุงหนึ่งสามร้อยก็มาคั่วได้สองกระปุกกาแฟนี่แหละครับ สองกระปุกกาแฟนะครับ โคเล่โคเล่พี่น้อง โคเล่โคเล่นะครับสูตร อาเฮ็ดอาหารนี่บ่ตายตัวนะครับสูตรบ่ตายตัวเนาะไผมันมักไผมันเนาะพี่น้องบางคนก็ใส่ถุงมือเนาะ ขยำขยำใส่ถุงมือบางคนก็เอาถุงพลาสติกขยำขยำนะครับ มันจะเข้ากันนะมักไผมักมันนะครับผม คันหลายก็สิเป็นส้มเนาะพี่น้อง อันนี้ก้อยเหนียวนะครับลาบเหนียวนะครับบ่มีเลือดเราบ่ใส่เลือดนะครับเราบ่ใส่เลือดเนาะครับถ้ากินแต่เนื้อดิบนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ <laughs> กินแต่เนื้อดิบก็บ่แห้งแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่เลือดนะครับ บ่ได้ใส่เลือดนะครับบ่มีเลือดก็ เอาแต่ลาบเนื้อซื่อๆเนี่ยพี่น้อง นะ ลาบเนื้อซื่อๆเนี่ยนะครับลาบแซ่บคือเก่าแล้วครับผม เราปรุงแซ่บก็แซ่บแล้วครับผม ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วเขาก็ซื้อข้าวมาคั่วไว้ครับผมเอาไว้ ลาบไว้อ่อมนะครับลาบไว้อ่อมไว้ลาบปลาลาบหยังเขาก็ปรุงกินหานะครับ วันหยุดเราก็เฮ็ดพิเศษหน่อยนึงนะครับวันธรรมดาเราก็กินข้าวกล่องไปก่อนนะครับวันธรรมดาก็กินข้าวกล่องไปก่อนนะครับผม อันนี้ครับ วันหยุดเราก็พิเศษนิดนึงนะครับคืออยากซื้อมาถ้าไปกินร้านเขามันก็บ่แซ่บนะครับผมไปเสาะหาหม้องเดียวร้านเขาก็บ่แซ่บปานใดนะครับ ก็เลยมานี่ครับตามด้วยผักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาสิบ่ใส่บักนาวเด้อครับเพราะว่าเฮาใส่ดีนะครับดีงัวนะครับเฮาสิบ่ใส่บักนาวครับเฮาสิมักขมนะครับผม ผักคือหลายแท้เนาะผักนี่เนาะ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลแล้วนะครับผม น้ำลายไหลแล้วนะครับผมมากินลาบงัวด้วยกันเด้อพี่น้อง ไปขายกระป๋องเมื่อวานได้ร้อยแปดสิบครับ <laughs> ขายกระป๋องเมื่อวานได้ร้อยแปดสิบนะครับผม เลยซื้อเนื้องัวมาลาบเนี่ยเนื้องัวซื้อมาร้อยยี่สิบบาทครับผมร้อยยี่สิบบาทซื้อมาบ่หลายเนาะ ซื้อว่าบ่หลายร้อยยี่สิบบาทครับผมกินพอหายอยากครับผมกินพอหายอยากครับพอดีหนึ่งข้าวเหนียวครับมื้อนี้ กินพอหายอยากหนึ่งข้าวเหนียวครับก็เลยอยากมาตุยข้าวเหนียวลาบเหนียวเหนียวแซ่บซิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติก็โอเคแล้วครับพี่น้องมา มามามากินนำกันนะพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับมานี่ครับแซ่บๆหน้าตากันนั่งกินแล้วครับผม คนที่บ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อครับผมมักไผมักมันเนาะครับผม มักไผมักมันเฮากินเพื่อหายอยากครับผมหายอยากครับ แซ่บๆนำกันครับเดี๋ยวกับข้าวเหนียวครับผมกับข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งนะครับผมแซ่บกินลาบงัวแล้วกันครับผมขอบคุณครับ